ทารกแรกเกิดทำไมนอนเยอะ การนอนสำคัญแค่ไหนกับเขา วันนี้ครูลูกปัดมีคำตอบค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ในทารกแรกเกิดเนี่ยนอนนานประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเมื่อเขาอยู่ในท้องของคุณแม่เนี่ย เขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนค่ะ และแถมในท้องของคุณแม่เนี่ยมันทั้งอุ่น แล้วก็มืดสนิท เขาก็ใช้เวลานอนได้นานนั่นเองค่ะ แต่พอออกมาโลกกว้างเนี่ย เขาก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนของเขาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ผ่อนคลายค่ะ และยังเป็นช่วงเวลาที่ฮอร์โมนของการเติบโตได้หลั่งออกมาด้วย แถมยังทำให้อารมณ์ของทารกดีนะคะ ในช่วงแรกอาจจะนอนนานหน่อยค่ะ แล้วก็ตื่นไม่เป็นเวลานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทารกปรับตัวได้นะคะ หลังภายใน สี่ เดือนเนี่ย ก็จะตื่นเป็นเวลามากยิ่งขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับการให้นมของคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าระยะที่ให้นมไปเนี่ยเพียงพอเขาก็จะตื่นด้วยความถี่ที่ลดลงไปเรื่อยๆ ทำให้เขานอนเป็นเวลามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกอดทนหน่อยนะคะ ครูลูกปัดเข้าใจเป็นกำลังใจให้นะคะ